สวัสดีครับมาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้นะครับมีโอกาสได้ร้อยมาลัยกลมดอกรักนะครับ ก็ จะมาสาธิตให้เพื่อนดูนะครับว่าวิธีการร้อยมาลัยกลมดอกรักหรือว่า เกี้ยวรัก เขามีวิธีการร้อยยังไงนะครับ อันนี้ที่ผมร้อยนะครับ ความยาวขนาดนี้ก็จะนำไปใช้ในการประกอบมาลัยบ่าวสาวนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ เราก็ นำดอกรักมาแล้วก็แยกกลีบนะครับ ก็คือ ในส่วนที่เป็นกลีบสีขาวนะครับ แล้วก็ ส่วนที่เป็นใจหรือแกนดอกรักนะครับ แยกออกนะครับ เราจะนำ ส่วนที่เป็นกลีบสีขาวนำมาร้อยนะครับ แกะดอกรักใส่ในถุงประเภทแบบถุงแกงก็ได้นะครับ ที่ใหญ่หน่อยนะครับ เพื่อที่จะสะดวกต่อการคลุกแป้งนะครับ อันนี้ก่อนที่จะร้อยเราก็นำมาคลุกแป้งนะครับ ก็ใส่แป้งลงไปในดอกรักเลยนะครับ แป้งที่ใช้ก็จะเป็น แป้งสำหรับทาหน้านะครับ ก็จะเป็นประเภทแป้งเด็กนะครับ ก็จะคลุกได้ ขาวแล้วก็ นำมาร้อยได้สะดวกนะครับ แล้วก็ นี้ จับปากถุงให้แน่นนะครับ จากนั้นเราก็เขย่านะครับ เขย่าให้แป้งคลุกกับดอกรัก ให้ทั่วนะครับ จะใส่เยอะใส่น้อยก็เอา ตามที่ ถนัดนะครับ ตามที่ร้อย ได้พอดีนะครับ แนะนำนะครับ แป้งที่ใช้ควรเป็นแป้งทาหน้านะครับ ไม่ควรเป็นแป้งเย็นนะครับ เดี๋ยวดอกไม้ของเราจะ ไหม้นะครับ หันกล้องมาฝั่งนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเมื่อกี้ เหมือนมันจะย้อนแสง แล้วก็เรา เวลาเราร้อยเราก็หยิบดอกรักมา ไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วส่วนที่เหลือก็จะเก็บไว้ในกระติกที่มีน้ำแข็ง เข็มร้อยมาลัยนะครับ อันนี้ผมใช้เข็มดำเบอร์ 19 นะครับ จากนั้นเราก็นำแป้นนะครับ แป้นใบตองจะพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมหรือพับทบกันเฉยๆก็ได้นะครับนำมา เสียบลงไปก่อนที่เราจะร้อยนะครับ เราก็ ทาเข็มด้วยวัสลีนให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ที่การร้อยนะคะเวลาเราเสียบดอกเนาะเราก็เสียบให้มันอยู่ ในช่วงตรงท้องดอกรักตรงนี้นะครับ อากะประมาณนี้นะครับเห็นไหมเอ่ย แล้วก็เสียบลงมาไว้ในเข็ม อย่างผมจะถนัดใช้มืออีกฝั่งหนึ่งมือที่จับเข็มช่วยร้อยก็ผม ก็จะ ใช้สองมือในการร้อยนะครับเวลา วางดอกรักลงนะครับให้วางซ้อนกลีบกันนะครับ แบบนี้ให้ดอกชิดกันนะครับแล้วก็ วนไปเรื่อยๆนะครับ ให้ดอกซ้อนดอกไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลนะครับว่าในส่วนของ ชั้นล่างจะ ลงล็อกกันหรือเปล่าเพราะว่าอันนี้เราร้อยเป็นแบบ เกลียวนะครับ ดอกมันก็จะซ้อนกันเป็น บันไดเกลียวนะครับ ในช่วงแรกๆเรายังไม่ต้องกดก็ได้นะครับเพื่อที่ เราจะ ดูว่าให้มันลง เป็นบันไดเกลียวก่อน เราร้อยไปสักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยกดให้มัน แน่นก็หากันก่อนก็ได้นะครับ อันนี้คือร้อย ซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับเราไม่ต้องสนใจแถวข้างล่างนะครับ แค่เราให้ร้อยให้มันดอกมันซ้อนกัน ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะ ง่ายและก็สะดวกต่อการนำไป ทำอะไรบ่าวสาวนะครับ แล้วก็จะ ทำได้เร็วด้วยนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เคยแบบว่าเรียนแบบ ร้อยแบบเป็นฝักข้าวโพดอะไรประมาณนี้ก็ แบบนั้นก็สามารถร้อยได้นะครับ แต่แบบนี้ก็คือเป็นขั้นตอน ในการร้อยดอกรักที่ง่ายแล้วก็ ไวที่สุดนะครับ มันจะเต็มเข็มเร็ว มากกว่าแบบที่เราร้อยลงล็อกนะครับ แบบนี้นะครับมันก็จะเป็นรูปลักษณะเป็นเกลียว ดอกซ้อนกันไปเรื่อยๆนะครับ เราร้อยไปสักระยะหนึ่งแล้วเราก็ ค่อยกดให้มันแน่นเข้าหากันนะครับ แล้วเราก็ร้อยต่อไปอีก สำหรับความยาวที่ ใช้นะครับก็คือมีความยาวอยู่ที่ประมาณ 15-17 เซนประมาณนี้นะครับ เพราะว่า อย่างที่ผมประกอบมาบ่อยๆแล้วถ้ายาวเกินกว่านี้มันทำให้มาลัยของเรา เป็นทรงที่แบบย้วยนะครับ เวลา เจ้าบ่าวเจ้าสาวนำไปใช้งานมันจะทำให้ รูปทรงเวลา โดนอากาศและหรือว่าโดนลมมาเนี่ยเวลามันย้วยแล้วมันจะไม่สวยนะครับ วิธีการประกอบมาลัยให้สวยงามก็คือมาลัยต้อง มีรูปร่างตึงพอดีนะครับไม่แน่นจนเกินไปจนดอกแตก แต่ก็ไม่ยานเกินไปไม่ย้วยเกินไปจนทำให้เสียรูป ทรงของงานนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ร้อยต่อดอกไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะโฟกัส ตรงที่ ดอกที่เราจะต้องร้อยต่อเท่านั้นนะครับด้านล่างเราไม่ต้องสนใจนะครับ ให้แต่เป็นแบบว่าดอกมันซ้อนกันไปนะครับ ร้อยถ้าเพื่อนร้อยมาลัยกลมไปแล้ว สามารถนำไปใช้ได้ ใช้งานได้หลายประเภทนะครับเช่นเอาไป รัดกลวย บายศรี นำไปทำเป็นมาลัยกรที่เป็นรูป โซ่คล้อง กับประเภทมาลัยแบนหรือว่ามาลัยซี่นะครับ แบบนั้นก็ทำได้นะครับ อย่างนี้นะครับเราร้อยไปเรื่อยๆนะครับ ขอให้ดอกมันซ้อนกัน ไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะสวยเองนะครับ ระยะในการวางดอกให้มันเสมอไปมันขึ้นอยู่กับ ความชำนาญของแต่ละคนนะครับอันนี้ฝึกจน ไม่ต้องนำไปวัดกับไม้บรรทัดนะครับ ถ้าเพื่อนๆถ้าแบบว่าฝึกใน ขั้นแรกที่ฝึกร้อยนะครับอาจจะใช้ ไม้บรรทัดนำมาวัดก็ได้นะครับ อย่างอันนี้เป็นไม้บรรทัดที่ ถ้าเราจะ กะปริมาณความ กะประมาณนี้ประมาณ7 มิลก็ได้นะครับเราก็วาง ไม่ถึง1 เซนนะครับระยะไหนเราก็ร้อยระยะนั้น อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละคนนะครับ ถ้าร้อยไปสักพักหนึ่งแล้วเข็มมันฝืดนะครับก็เอาวัสลีนทาแล้วก็ ขูด ในช่วงที่เป็น ส่วนที่เป็นแป้งออกด้วยนะครับ แล้วเข็มเราก็จะกลับมาลื่นแล้วก็ร้อยได้ง่าย นี่ครับ แล้วร้อยเราก็กดไปเรื่อยๆนะครับ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ แล้วก็เมื่อเราร้อยได้ตามความยาวที่ต้องการแล้วนะครับอันนี้ร้อยไปด้วยแล้วก็กดไปด้วยนะครับจนทำให้ ระยะของดอกมันชิดกันนะครับ นี่ความยาวที่ใช้ เข็มนี้ผมร้อยให้ได้อยู่ที่17 เซนนะครับ แล้วก็เวลาที่เอา ลูด ใส่เชือกนะครับจะใช้เป็นด้ายดิบนะครับ ด้ายดิบอันนี้เส้นมันก็จะ ใหญ่กว่า ด้ายหลอดธรรมดานิดนึงนะครับเวลา ที่ เอาเชือกสอดเข้าไปนะครับวิธีการง่ายและเร็วที่สุดก็คือ ให้เราตัดปลายไม่ให้มันเป็นขุยนะครับจากนั้น เราบีบให้ปลายมัน แนบเข้าหากันจนมันไม่เห็นนะครับแล้วก็เอาเข็ม นะครับ ตรงก้นมันตรงที่เป็นรูนะครับ ดันลงไป แล้ว ด้ายมันก็จะโผล่ขึ้นนะครับแล้วก็ดึงมา แบบนี้ ระยะของเชือกที่เราใช้นะครับก็ ประมาณ ยาวกว่า1ไม้บรรทัด เล็กน้อยนะครับ เท่านี้ แล้วก็ ตัดออก ให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่ แสงจ้าเกินไป พอเรา ร้อยเชือกเสร็จแล้วนะครับเราก็เอา วัสลีนทาเข็มก่อนนะครับก่อนที่จะนำมาทูบ ทาทั้งเข็มแล้วก็ทั้งเชือกนะครับ นี้เวลาลูด ให้เพื่อน จับ ดึงปากเข็มก็ได้นะครับเดี๋ยว แล้วก็จับมาลัยไว้ทั้ง บนแล้วก็ล่างนะครับกำแต่อย่าให้แน่นมากนะครับแล้วก็ดึง มันจะได้ในลักษณะนี้นะครับ เชือกมันก็จะเหลือในลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ตัดเชือกออกนะครับ แล้วก็วิธีการเก็บดอกรักนะครับไม่ให้มันดำนะ ก็คือเอาทิชชู่มานะครับ แผ่นบางๆเลยนะครับแล้วก็เอาดอกรักห่อลงไป จากนั้นเราก็ใส่ไว้ในถุงนะครับ แบบนี้แล้วก็เราก็ ทำการ พับให้เรียบร้อยไม่ให้อากาศเข้านะครับแล้วก็เราไปแช่ในตู้เย็นได้นะครับ ข้อควรระวังในการแช่ในตู้เย็นนะครับคือไม่ให้อยู่ ใต้หรือใกล้ส่วนที่เป็นช่องฟิตนะครับไม่งั้นดอกไม้ของเรา มันจะมีน้ำแข็งเกาะ แล้วมาทำให้ดอกไม้ช้ำนะครับก็เก็บไว้ส่วนในช่วงของกลางๆหรือว่าช่วงที่เป็นช่องผักก็ได้นะครับ วันนี้ก็ มาลอยดอกรักให้ดูแล้วนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าจะมาทำอะไรให้ดูฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจใน การทำ คลิปอันต่อๆไปนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ